กับช่องน้ำ Fin Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้นะผมจะมาทำคลิป minecraft นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำกันนานเลยนะคลิป minecraft นี่ อ่ะ วันนี้ก็กลับมาทำกันแล้วนะ ไม่รู้นะว่า มีคนชอบอยู่ไหมอ่ะ วันนี้เป้าหมายของเราก็คือจะสร้างรางรถไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วัสดุเป็นบล็อกทองแล้วกันนะ กับบล็อกอันนี้แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้ไหมนะ ซึ่งรางที่เราจะใช้ เออ ใช้อันนี้ด้วย อืม นี่เลย น่าจะพอได้อยู่นะ และก็แน่นอนว่าส่วนประกอบต้องมีรางรถรถไฟ รางนี้ด้วย เอ่อ ตรงนี้ น่าจะได้นะนะ และตรงนี้ โอเค ก็น่าจะได้แหละ อ่ะ รางก็อันนี้ อันนี้เหรอเรือ มีเรือ มีเรือแบบกล่องด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าพอเห็นเรือแล้วดูเหมือนว่า ผมจะมี challenge ใหม่ๆด้วย แต่ยังไม่เฉลยหรอก เดี๋ยวบอกคลิปหน้าแล้วกันนะ อ่ะ อืม แบบนี้เหรอ จะดูธรรมดาเกินไปไหมนี่ อืม ไม่หรอกมั้ง แบบนี้ อ่ะ ต่อราง เดี๋ยว เอาตรงนี้เป็นรางปกติก่อน ต่อรางไปชึบ ชึบ ชึบ อ่ะ ชึบ อ่ะ ทดลองด่านและด่านแรกก่อน ดูซิว่าใช้ได้ไหม อ่า ลืมไปเลยฉลาดจริงไหมนะคะ เคยเล่นจริงป่ะเนี่ย โอ้โห อืม เล่น minecraft ตั้งนาน ผิดอันแล้วเนี่ย เอามาแต่ของผิดวันนี้ สงสัย เออ อืม สงสัย สมองเบอร์เบอร์ และสติก็พัง พังไปหมดแล้ว เบอร์เบอร์สติพังไปหมดแล้ว ชึบ อ่ะ ชึบชึบ และแน่นอนว่าอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe เพื่อที่จะไม่ ฮะ อ่า ผิดผิดผิด ต้องกดไลค์ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอทำอะไรก่อนแป๊บหนึ่ง อืม บล็อกสีขาว บล็อกสี ขาวกับฟ้า ขาวกับฟ้า ชึบ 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 ว่าอะไรเนี่ย จำไว้ แต่ยังไม่เสร็จด้วยนะ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยว ตัวอะไรนะ เริ่มงงตัวเองแล้วว่า ว่าสร้างตัวอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเริ่มสีแดงกันหมดก่อน ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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 อ่ะ ทีนี้ก็ ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ สูงนิดหน่อย อ่านั่นแหละ โอ้อันนี้ปกติงั้นเหรอ โอเค ชิบ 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 อุ้ย ชิบ ชิบ และชิบ และชิบ อ่ะ เหมือนด้วยนี่ อืมผิดอ่ะ นี่ไงได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว อ่ะมองออกกันหรือยัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเราอ่ะ เข้าใจแล้วนะโอเคถ้าเข้าใจแล้ว มันแค่วิธีมันแค่ทางเดียว มันก็คือวิธีนี้นั่นเอง เดี๋ยวถามว่าความแน่ใจก่อน ทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมโอเคถ้าเข้าใจแล้วก็ ถึงเวลา ไปไปการอพยพ ปุ่ม อีก <coughs> อืม อืม อืมนี่ด้วยนี่ด้วย เสียงแล้วทุกคน วู้ หลอนนี้ใช่หมดเลย โอเคและนี่คือ ว้าว ล้มเหลว เวลาจุดอีกอันเลย ตูม พังไปส่วนไหนพังไม่ได้อะ มาลองดูจุดแรกกันก่อนนะทุกคน
ชั่วโมงละล้านกว่า
ชึบ อ่ะ วืบวู้ โอเคถึงว่าไปได้สวยเลยนะทุกคนอ่ะ รอบนี้แหละ <laughs> ถึงเวลาสร้าง รางรถไฟขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ต่อบล็อกเป็นข้อเป็นต่อ บินเอาสะดวกกว่า ชึบ ชึบ ชึบเราจะขึ้นไปกันสูงมากเลยนะ อยู่ไหน อ่ะอยู่นี่ชึบ ชึบ
บัตรประชาชนนะ
ชึบสูงสักประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละทุกคน ชึบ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  อ่าแล้วก็ถลายถลายไม่ถลาย
ไม่ใช่
ถลายถลายไปเรื่อยๆเลยนะ
ไม่อ่าน
ชึบชึบ
เราจำได้ยังไม่อ่าน
ชึบ
ชื่อ
ชึบชึบชึบอ่ะ
ของไม่อ่านได้ ไม่ได้
ตึ๊บ
ต้องมีสาว
ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ
ของพาพิการ
ตึ๊บ
แต่ว่าอัน
ตึ๊บ
ดี
ตึ๊บโอเค ชึบชึบเป๊ะเป๊ะ
ชื่อว่า
เป๊ะเป๊ะเต๊ะเต๊ะ ถึงว่าไปได้แบบเป๊ะเป๊ะเต๊ะเต๊ะเลยนะทุกคน
นี่
โอ้จะมืดแล้วงั้นเหรอนี่ ต้อง
เป็นปีอย่างเนี้ย
สงสัยต้องเตรียมเตียงเตียงเตียง เตียงเตียงเตียงแล้วถ้าใครยังไม่ได้รับ ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่ได้เลยสิผมกลายเป็นฮีโร่บายแล้ว อือหือเดี๋ยวฮีโร่บายมันใช้ดาบอะไรนะ เหมือนเท่าที่จำได้มันใช้ดาบเหล็กว่าแต่ไม่ใช่ดาบเหล็กแบบเนี้ย เป็นดาบเหล็กแบบที่จับตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆอะ
สาม
ซึ่งมันแน่นอนว่าไม่มี หรือไม่ก็ ใช้ดาบนี้แทนน่าจะได้อยู่มั้งนะ
อ๋อ
แต่ผมไม่เอาอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะก็ได้แหละ
ของอยู่พร้อมแบบฟอร์มนี้ให้
อุ้ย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 มืดแล้วมืดแล้ว
ทะเบียนราษฎร์พ่อแม่
มืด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  มืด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 โอเคมืดแล้ว นอนซะ หลับเป็นตาย ตื่นก็ไปฟื้นอ้าวตื่นฟื้นนี่นา อ่ะไปกันต่อชึบชึบ อย่ามาเล่นเครื่องเล่นจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
ตัวอย่างตัวอย่างค่ะ ศูนย์เก้าหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าแปด
จ่ายตังก่อนได้ยินไหมดิ โอ้ยบอกให้จ่ายตังก่อนนี่ไง ฮะ ไม่โดนตัวเลยโห ถึงเวลาจัดการแล้วสินะ ถึงเวลาจัดการหยิบของเดิมเอามาได้แล้ว
จะจำไหววะล่ะ
และนี่ก็ทุบออกไปได้ละ
พิมพ์พิมพ์ได้ที่ไหน
ชึบชึบชึบ
พิมพ์หลังส่วนมากใช้หลัง
ชึบอ่ะ
พิมพ์หน้าพิมพ์หลัง
จึ๊บ ฟืบฟืบฟืบ ฟืบ ฟืบ ฟืบฟืบ อ่ะแล้วก็แน่นอนนะว่าชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ อ่ะ ทำไมไม่ได้ทุกคน อ่ะไม่ได้เหรอ งั้นถ้าเป็นแบบนี้ได้ไหม แบบนี้น่าจะได้อยู่มั้งนะ อ่าแบบนี้ได้ แบบนี้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ ต่อไปชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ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 
บัตรประชาชนพร้อมหนังสือ
ชึบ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 
พร้อมลายมือเซ็นสัญญาถูกต้อง
ชึบชึบชึบ ชึบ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 อ่ะ สูงสุดได้ถึงเพียงแค่นี้โอเคแล้วก็ชึบ วางแล้วก็ยาวมาถึงตรง
ต้องเขียนอีกอ่ะ
นี้ แล้ววาง
สามารถถูกต้องใช่ไหมถ่ายรูปตัวเองเพื่อออกเป็นประชาชน
เวลามาถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็วางไป
อืมสำเนาทะเบียนบ้าน
รอบหนึ่ง แล้วก็ต่อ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  ต่อไปเรื่อยๆชืบชืบชืบแล้วจะมา
อืม
ตรงนี้
ถ้าทำมาสมัครทะเบียนแบบไม่ออกเลยประชาชน
ตรงนี้ก็ใช้นี่
อยากอยากอยากใส่ไม่ใส่แค่เข้าไปถ่ายแล้วก็ติด
อ่าถึงว่าใช้ได้นะ อ่ะ ไหนเรามาลอง
จะกินเลย
ทดสอบขั้นนี้กันก่อนดูสิ
ของของ
ดูสิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะอ่ะ มาถึงตารางก็ตกก็ตกแล้วเหรอ ไปเลยวู้วู้วู้
เห็นส่งแต่ผมลองเปลี่ยนชื่อท่านหนึ่งด้วย
วู้ สนุกแฮะ
ที่ที่อยากสมัครสมาชิกแล้วด้วยนะ
วู้ วู้ฮู้ฮู้ฮู้
คือสมาชิกใหม่เข้าไป
สนุก
เอาหมอ
สนุกนะทุกคน สนุก สนุก
พรุ่งนี้ใครจะกินส้มตำโค้ง
ถึงว่าสนุกดีมากเลย
อ้อยออกขนมจีนแล้วมิ้นออกโค้กกับสามแสน
อ่ะทีนี้ ทุกคนบางที
แอปออกพริกกับกระเทียม
บางคนก็น่าจะยังไม่รู้นะว่า
เย็น นี้จะไม่กินกัน
แล้วออก
ว่าเราสามารถ
ตำมะละกอ จะไม่กินตำมะละกอ
ขับรถไฟใต้น้ำได้
ไป
มันจะมี
อ่า
จะถามดิ
มะละกอมีถั่วฝักยาว
บางคนก็น่าจะยังไม่รู้เลยนะ
ถามในกลุ่มนี้ว่าใครออกมะละกอ
แต่มันได้จริงๆนะ มันสามารถขับมาได้จริงๆเอา
ไม่ออกไม่เป็นของจีนเหมือนกัน
พี่อ้อยออกไปแล้ว
อ่านั่นไงไม่ออก
ใช้บล็อกปิด ไม่เนียนหรอก ไม่เนียนก็ไม่เนียน
ถามว่ามะละกอไม่ออกไหม
โอ้สวัสดีชาวโลก อืม อืม อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม ไปสักประมาณสองบล็อก
ขนมจีน
เพราะว่าเราเป็น เอ่อฮีโร่บาย ชึบ
เขาอาจจะตำขนมจีนหรือเปล่า
บอกไปไม่กินจริง
ชึบ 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 ชึบ
อ่ะเดี๋ยวอ้อยอ่านเร็วไปด้วย มะละกอ นก
ทำไมเหมือนผมรู้สึก
เป็น
เอ่อ อะไร
เป็นคนกับมะละกอ
แบบเกี่ยวกับฮีโร่บายอะไรสักอย่างนะ
บอกเขาออกลองกินอย่างเดียวนะ
ใช่ไหมเถอะ
เออลองกิน
อยากกิน
ผมว่าจะประสาทหลอนไปเองอีกแล้ว อ่ะ ต่อเลยทุกคน
ไม่กินจะมา
เดี๋ยวก่อนนะ
ก่อน
เออแค่นั้นก็จบ
เกิดจะมาลูกชิ้น ถึงหาว่าจะมาทำอยากบอก
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ วางไม่ได้สิ ชึบชึบอ่ะแล้วก็ต่อ อืมไม่อ่ะ ตรงนี้ใช้แบบนี้ไปดีกว่า แล้วก็ใช้บล็อกแบบนี้ไป ชึบ ชึบ เดี๋ยว
ตอนเช้า
ตรงนี้เป็นแบบนี้
ผัก
อ่ะ แล้วก็ชึบชึบ
วันนี้น้อย
แล้ววางนี่
เอาตรงนี้มีตรงนี้มีคนบอก
แล้วก็ใช้ เดี๋ยวก่อนนะ
ร้อยอย่างมีคน
มันต้องใส่น้ำไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ผักอื่น
อืม
ตอนเช้า
ไม่รู้
แปลกแล้วเรา
เขาจะไปหาเก็บกระถิ่น
แปลกขึ้นไปทุกที อาทิตย์อยู่ โอเค
แต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ผักเขาก็พอมีอยู่
ชิบชิบชิบโอ้นี่ไงว่าละมันต้อง ผม ผมก็ลืมไปเลยมาว่ามันทำไม่ได้ มาว่ามันต้อง ใส่น้ำก่อน แล้วก็ค่อยวางรางทีหลังถึงจะได้
ถึงจะมีฉีดวัคซีน
ฉลาดอีกแล้ว
ก็จะมาสิ่งนี้บาดแผลทุกอย่าง
นี่เห็นไหมทุกคนบอกแล้ว
ล้างผัก ล้างผักที่อยากกินทุกวันแต่ซื้อบ่อยๆที่ก็ซื้อผลไม้
นี่ไง แบบดำน้ำเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นกันไหม อ่ะเดี๋ยว มากันสูงสุดแค่นี้ถึงกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะถึงเวลาแล้วฟูบ ถึงเวลาเล่นแล้วนะทุกคนมา นี่คือตอนจบของคลิปดูซิว่าจะจบไปได้ สวยหรือไม่เริ่มเลยฟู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  ถึงว่าไวแล้วก็สนุกดีนะ อู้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 หูหู เฮ้ยไม่ ให้ไปต่อสิโอ้ ไปถึงไหนแล้วนะนั่นน่ะ โอ้โห
ติดของ
ย้อนกลับเลยเหรอ
ทำให้เข้ามาเรื่อยๆแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วก็ย้อนกลับว้าวสุดยอด แล้วถ้าผมทำแบบนี้ไปก็คือจะย้อนกลับย้อนกลับแล้วก็ย้อนกลับย้อนกลับ
มีออกไป ตรงนี้
อ่ะ
แต่เอา
อืมดูกัน
แต่อันนี้แบบ
รถรางผีสิงทุกคนดูนู่นดิ
ก็จะทำให้
รถรางผีสิงอืมโอ้โห รางผีสิง อืม โอเคติดไม่ออก งั้นสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน วุ๊บ